สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพยากรณ์อากาศวันนี้ จะมีข่าวสารสาระดีๆข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาที่จะนำมาฝากพ่อแม่พี่น้องอย่างนี้ทุกวันนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้คนที่คุณรัก และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งข่าวสารพยากรณ์อากาศเพื่อที่ท่านจะไม่ได้พลาดข่าวสารสาระสำคัญเกี่ยวกับข่าวพยากรณ์อากาศถ้าพ่อแม่พี่น้องทุกท่านพร้อมกันแล้วขอเชิญไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราไปดูเส้นทางการเดินของพายุโมลาเบนะคะเราเตรียมรับมือกับพายุลูกใหม่ที่ชื่อพายุโมลาเมค่ะ รัศมีของพายุปกคลุมบริเวณกว้างนะคะมากๆเลยนะคะอัปเดตพายุ Depression เก้าสิบแปด ดับเบิลยู ค่ะก่อนที่จะเป็นโซนร้อนนะคะว่าที่พายุโมลาเบอัปเดตข้อมูลช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคมค่ะคาดว่าพายุขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามบริเวณที่จะได้รับผลกระทบของประเทศเวียดนามก็คือเมืองยาจางเมืองกวีเหยินเปลยกู ดาลัดดานังช่วงเช้ามืดประกอบกับวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมรัศมีของพายุปกคลุมกว้างมาก เวียดนามลาวและกัมพูชาและก็ไทยนะคะคาดว่าจะได้รับอิทธิพลจากพายุลูกนี้ด้วยนะคะ บริเวณที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบก็คือเมื่อเข้าเขตประเทศไทยอาจจะเป็นพายุดีเปรสชันกำลังแรงประเทศไทยโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณใกล้จุดศูนย์กลางคาดว่าจะเคลื่อนตัวเข้าจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษรัศมีของพายุกลุ่มเมฆปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมดรวมไปถึงภาคใต้ภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะบริเวณที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบนะคะก็คือสปป.ลาว ปากเซ สาละวัน เซกอง เมืองจำปาสัก กัมพูชา อุทยานแห่งชาติวีรชัย โดยเฉพาะกัมพูชาตอนบนค่ะ ระวังน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากนะคะ ดินโคลนถล่ม โดยเฉพาะแนวหน้าที่เป็นบริเวณรับลม รับฝนตกหนัก โดยเฉพาะสปป.ลาว เวียดนาม กัมพูชา และและบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างค่ะ ภาพทั้งหมดนี้นะคะ เป็นภาพจำลองจากข้อมูล จี เอฟ เอส นะคะ ของอเมริกา ข้อมูลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ไม่มากก็น้อย พายุขึ้นฝั่งประเทศเวียดนาม ควรติดตามข้อมูลก่อนพายุขึ้นฝั่งประมาณ หนึ่ง วัน ถึงจะมีความชัดเจนนะคะ เพราะข้อมูลมีการอัปเดตตลอดนะคะ อัปเดตข้อมูลเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณในเพจเตือนภัยวาตภัยฝนฟ้าพายุนะคะ ที่ให้ข้อมูลมานะคะ ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรามาฟังพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากันเลยนะคะ กรมอุตุนิยมวิทยา คาดไต้ฝุ่นโซเดล กรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าไต้ฝุ่นโซเดลเข้าเวียดนาม ยี่สิบห้า ตุลาคม กระทบอีสาน ฝนตก ลมแรงค่ะ เราไปฟังจากการประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา พายุโซนร้อนกำลังแรงนะคะ พายุโซเดล พายุระดับ สี่ นะคะ ฉบับที่ แปด ลงวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมค่ะ พายุโซนร้อนกำลังแรง ก็คือพายุโซเดลระดับ สี่ นะคะ เป็นพายุระดับ สี่ บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง มีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด สิบเจ็ดจุดแปด องศาเหนือ ลองติจูดที่ หนึ่งร้อยสิบสองจุดหนึ่ง องศาตะวันออก มีความเร็วสูงสุดใกล้ใกล้ศูนย์กลางประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกอย่างช้าๆ คาดว่าพายุนี้จะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนบน ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตุลาคมค่ะ หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว ส่งผลกระทบทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีลมแรงนะคะ จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพ เราไปฟังพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะคะ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมค่ะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้ประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส กับมีลมแรงนะคะ โดยมีฝนฝนเล็กน้อยบางแห่งในบริเวณภาคเหนือ สำหรับร่องมรสุมยังคงพาดผ่านภาคใต้ตอนกลาง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยตอนล่าง ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวังในช่วงที่ฝนฟ้าคะนองนะคะ อันหนึ่ง พายุโซนร้อนกำลังแรง พายุโซเดลระดับ สี่ นะคะ บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง มีแนวโน้มเคลื่อนเข้าใกล้ฝั่งประเทศเวียดนามตอนบน ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตุลาคม และจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว ส่งผลทำให้ทางด้านตะวันออก และตอนล่างของภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนบางแห่งกับมีลมแรง สำหรับพายุดีเปรสชัน พายุระดับ สอง บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก ตะวันตกเฉียงเหนือ หรือตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์ มีแนวโน้มจะทวีแรงขึ้น และจะเคลื่อนเข้าสู่บริเวณจีนใต้ตอนกลางในช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคมค่ะ คาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้ฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามในช่วงวันที่ ยี่สิบแปดถึ ยี่สิบเก้า ตุลาคม และจะอ่อนกำลังลงในในระยะต่อไปค่ะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยในภาคต่างๆ ภาคเหนืออากาศเย็นนะคะ แล้วก็อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส โดยมีฝนตกเล็กน้อยร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ และตากค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ยอดดอยอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ สิบถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นกับมีลมแรง และอุณหภูมิลดลงเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ยอดภูอากาศหนาวนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศเย็น อุณหภูมิลดลงเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคตะวันออก อากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันตกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองนะคะ ร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่ง บริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีเมฆเป็นบางส่วน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ต่อไปนะคะเราไปฟังจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ รายงานเกณฑ์และปริมาณน้ำฝนนะคะในภาคต่างๆ ภาคเหนือนะคะมีฝนตกเล็กน้อยร้อยละสิบของพื้นที่ ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ สามจุดสาม มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะไม่มีรายงานฝนตกค่ะ ภาคกลางนะคะไม่มีรายงานฝนตกค่ะ ภาคตะวันออกนะคะก็ไม่มีรายงานฝนตกเหมือนกันนะคะ และในส่วนของภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางร้อยละหกสิบของพื้นที่ ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ ยี่สิบสองจุดสี่ มิลลิเมตร ที่อำเภอพูนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางร้อยละหกสิบของพื้นที่ ฝนตกมากที่สุดของภาควัดได้ ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลไม่มีรายงานฝนตกนะคะ เราไปฟังเวลาดวงอาทิตย์ขึ้นตกคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือ ที่ผาชนะไดอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกาห้าสิบสองนาที อุทยานแห่งชาติดอยภูคาอำเภอปัวจังหวัดน่าน ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาสิบสี่นาที ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีค่ะ กรุงเทพมหานครนะคะ ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาสิบนาที ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีค่ะ สะพานแหลมงอบ อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาสองนาที ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีค่ะ และที่ประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ต ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาเจ็ดนาทีค่ะ และนี่เป็นการรายงานพยากรณ์อากาศนะคะ สำหรับวันนี้รายการพยากรณ์อากาศก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
และอย่าลืมกดติดตามช่องพยากรณ์อากาศวันนี้ พร้อมกับกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนข่าวสารพยากรณ์อากาศและช่องของเรา ก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังข่าวสารพยากรณ์อากาศในช่องของเรากันนะคะ หากมีความผิดพลาดประการใดของช่องพยากรณ์อากาศ ขอกราบอภัยพ่อแม่พี่น้องไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะสำหรับช่องพยากรณ์อากาศก็ขอกล่าวคำขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ